เหมือนเพื่อนไม่ค่อยอยากจะ enjoy กันกับเราเลย
เพิ่งซื้อมาเล่นไม่เป็น เราต้องสื่อสารกันเพื่อชนะฆาตกรตัวนี้ให้ได้ใช่ไหม
ใช่เราต้องบอกตำแหน่ง
ต้องบอกตำแหน่งอยู่ที่35องศา38ลิบดาเหนือ
มา จะมาอื้ออะไรกะ อยู่คนเดียวดีบ้างแล้ว ลงห้องต้องใต้ดินก่อน
ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย
มันเป็นอีกปลาขวานนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปลาขวานปลาขวาน มันอยู่ตรงแถว
มันตามกู
มันเจอกู
มันเจอกูเหมือนกัน
มันเจอกัน
เอ้ยมันเจอกู
มึงโดน
ไม่เป็นเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น ดีมเทด
ไป
จะไปแล้ว
ไป
โอ้
ไป
ทางกู
มา
โอ้ยไอ้ดีมไอ้เหี้ยสารเลีว
กูโดนตีฟร
มึงขวางกูอ่ะ
กูจะมาช่วยไม่คิดว่าจะวิ่งมา
ไอ้
ตาหลบมุมให้แบบชิดซ้ายชิดซ้าย
เหี้ย
เพื่อนกูชิดซ้าย
ปลงเพื่อนปลง
อยู่ใกล้มาก
เอาเพื่อนกูไปแล้ว
มึงไปปั่นเครื่องไปเดี๋ยวช่วย กูทุบโทเทมอยู่
มันไปไหนวะกูไม่เห็น
ใครเขาวิ่งไปวะน่ะ
ไอ้ดีไปช่วยเพื่อนดิ
ใครเขาวิ่งไปวะ
เฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปช่วย เบส
ขอบคุณนะ
วิ่งมาทางนี้
ฉีกวิ่งฉีก
พาไปรักษาก่อน
เย้ยเจอตู้เจอตู้เอ้ยไม่
ไอ้ทีม
<laughs> กูบล็อกให้แล้ว เบสจะวิ่งไปกูจะตาย
วิ่งอยู่สุดใจเลยเพื่อน ไม่มีไม้ให้เล่นเลยอ่ะ
ไม้มียังไม่มีใครเล่น
วิ่งจุก โอ้ยทำไมมันวิ่งไววะแต่ก่อนวิ่งไวอ่ะ
ฆาตกรมันโกง
เข้าใจยังครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วมันเอากูมันรู้กูเล่นไม่เป็น
เฟสสองเฟสสอง
<laughs>
<laughs> เฟสสองแล้วยังไม่ได้สักเครื่องเลย
โอ้
เบสยังไม่ได้สักเครื่องเลยนะเพื่อน
โอด ลืมฉันลืมไป
เฝ้าด้วย แล้วไอ้เต้ยเก่งเก่งไม่ใช่เต้ยไอ้เก่งปั่นยัง
เสร็จแล้ว
เพื่อนจะไปช่วยมึงอย่างเดียวเลยหมอนั่นน่ะ
ฉันลืมไปก่อน
มาช่วยแล้ว
เฮ้ยมันดักอยู่ มันแคมป์ไหมเฮีย
มันดักมึงคนเดียวเลยมันจะเอามึงก่อน
ใช่มันจะเอากู เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อน
ไหวไหม
ไม่ไหว โหว้าวหนึ่งที
เป็นยังไงบ้างสถานการณ์
โอเคกูโอเคเพื่อนกูโอเค
ไอ้เก่งปั่นเสร็จยัง
ปั่นเสร็จแล้วเครื่องนึง
หลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้ช้า
อุ้ยไม่หลุดบ้าบอ
เพื่อนมันไม่มีโบโลไทม์นั่นน่ะ ใช่ไหมกูเห็นแล้วกูเห็นฆาตกร
จุกบ้านจุกบ้าน
มันกำลังไล่ใครไม่รู้
จุกบ้านจุกบ้าน จุกบ้านไล่กูไง จุกบ้าน
เสร็จเสร็จเสร็จเดี๋ยวไม่เทศ
เล่นไหม
จะเทส ไปเทส
อุ้ย ไอ้หนุ่มนี่มันปิดประตู โอ้ยตายแล้ว
เบสตายแล้วไอ้เหี้ย รอบสามเบสตายแล้ว
ทำไมมันเอากูวะ
ไม่
ไลมีมาฟาเกอร์ชิเน่
ไม่ ไม่ เพื่อนกูเล่นทันแล้วก็แตกแล้ว
อ่า ฆาตกรโหดร้ายกับกูจังเลยวะ
เก่งปั่นต่อปั่นต่อไป
เหลืออีกสองเครื่อง
มันรู้ไงมันเห็น perk มันมี perk เห็นผู้เล่นใหม่ มันก็เลยใส่มึงก่อน
จริงเหรอมีด้วยเหรอ มีด้วยเปิดแค่หนูเล่นใหม่อะ
<laughs> มีดิ ใครเนี่ยนี่ก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยทำไมไม่โดน
เออปรับภาษาไทยไหม
เก่งเห็นกูเจ็บไหมเนี่ย
เหมือนเดดบายภาษาไทยอยู่นี่
ใช่ใช้ภาษาไทยอยู่เหมือนกัน
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
กดให้ได้แบบอันน้อยๆ
จำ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 
มันจะได้ไว
ทำไมไม่ไทยกูวะต้องรีเกมเหรอ
ฮะ
เปลี่ยนไทยแล้วไงต้องรีเกมเหรอ
ใช่
งั้นรีเกมก่อนนะ
ได้
มา
เก่งปั่นต่อไป
君の虜になってしまえばきっと。
ว้าย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยว้าโดนหนึ่ง ไปแล้ว ไอ้เก่งโดนมันรู้ผู้เล่นใหม่
มันตามกูมันตาม
<laughs> มันรู้ว่าเก่งเป็นผู้เล่นใหม่ไงล่ะ
มันมีเพิ่งเห็นผู้เล่นใหม่จริงปะเนี่ย
จริง มันไม่ไล่กูเนี่ย
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
มึงมาเทรดยังไม่เอาเลย
ใช่ เห็นไหมไอ้นั่นก็ผู้เล่นเก่าดูดิมันเลยไม่เล่นด้วย มันกำลังจะมาเอากูหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนจะใหม่กว่ามันก็ได้เว้ย
อะ
ดีมาหากูหน่อยมาช่วยกูหน่อย
ปั่นอยู่เครื่องเดิมในเก่ง
มันอยู่ที่เดิมเหรอ
ใช่มึงปั่นเครื่องนั้นไปก่อนก็ได้เดี๋ยววิ่งไป มันก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันมันก็เลยเล็งผู้เล่นใหม่ ที่ใหม่กว่า เพื่อนล้มแล้วป่ะ <laughs> เก่งจะเสร็จแล้ว มาทำไมไอ้เก่งไม่ ให้กูฮิวก่อนไหมเก่งฮิวก่อนฮิวก่อน
มันจะมามันจะมา
มันจะมาหาอะไรมันฮุกเพื่อนอยู่
นี่ดิมานี่ดิมาในบ้านเนี่ยมาในบ้านเนี่ย
มันรู้มันอยู่ในบ้าน มันรู้ เก่งจะให้กูฮิวไหมกูจะไปช่วย
มาดิอยู่ไหนล่ะ
เพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนกูเอง เก่งมันเห็น ไอ้เก่งมึงจะล้ม <laughs> ไอ้เก่งไม่ เก่งมันดักหน้าเก่งถอยหลัง กูมี Borrowed Time กูมี Borrowed Time อ้าว ฮิวไว้ฮิวไว้เพื่อนฮิวไว้
ไม่เป็นไรกู ครั้งแรกไม่เป็นไร
ฮิวไว้ ฮิวไว้ เก่งกูมี Borrowed Time มี
มันดักมัน ดัก
Borrowed Time มึงไม่น่าไปช่วย
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
กูนอแล้วกูย่อแล้ว
ใครย่องอยู่อะมันไปแล้ว
ไม่เห็น
มันไปหาคนเพื่อนไปหาเพื่อน
บัมบัมมันน่ะ
มามันมาหนีหนีหนี ใครวะเนี่ย
หนีอะไร ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
โอ้เพื่อน
มึง โอ้ย แต่ละองค์ไว้ปั่นเครื่องดีกว่า เฮ้ยตายสามตายสาม เกิน
ไอ้สามกำลังดี
กูกำลังไปช่วยเก่ง กูมาละ ย่า
เดี๋ยวกูยืนเองเดี๋ยวกูยืนเอง มึงหนีเลยมึงหนีเลย
มึงลุกไม่ได้มึงลุกไม่ได้
กู recover อยู่ จบไอ้เหี้ยจบ
กีติดไม้ ดิ้นได้ดิ้นได้สู้ได้อยู่อ้าว เก่งสู้
สู้ๆดีม
สู้หาอะไรตายหามแล้ว สู้ มาออกมารับไปเบสกัน